สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mr.suck HotHead ครับอยู่กับเกม Ragnarok Eternal Love หรือ Ragnarok M ของเรานั่นเอง ผมก็ไม่ได้ทำคลิป Ragnarok มาตั้งนานแล้วใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกหมด passion กับมันมาได้สักพักแล้ว แค่มีกิจกรรมไปวันๆแล้วมันก็แบบว่าไม่ได้มี guild war หรืออะไรเข้ามาที่แต่ถามว่าเลิกไหมผมก็ยังไม่เลิกนะครับผมก็ยังปล่อย bot นู่นนี่นั่นอยู่ดีนะครับก็ยังไม่ได้เลิกกันแต่แค่ผมรู้สึกว่าหมด passion แล้วก็เบื่อๆไปกับมันแค่นั้นเองโอเคงั้นก็เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเนื่องจากตอนนี้ครับมันก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรมของอุลตร้าแมนนะครับกิจกรรมอุลตร้าแมนเนี่ยมันจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือ login นะครับถ้าเรา login ครบ30วันเนี่ยเราจะได้ชุดแฟชั่นฟรี1ชุดเลยนะแนะนำนะครับให้ทุกคนนะครับ login ให้ครบ30วันนะครับคุณจะได้ชุดแฟชั่นฟรี1อันแน่นอนและระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้ของเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับชุดของเยอะแยะมากมายเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างครับวันนี้ก็มีคนสรุปไว้ให้แล้วนะครับตารางนี้นะครับผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับกิล Final X ครับเป็นคนทำไว้ซึ่งคนทำเนี่ยก็คือ XCVO นะครับหรือว่าคุณสิรินุพงศ์นะครับเป็นคนทำไว้นะครับถ้าผมออกชื่อผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตารางเนี่ยผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรา login ครบ30วันเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือเงินนะครับทั้งหมดนะครับ 440,000 นะครับบัตรจ้างทหารแมว31อันโซ่6อัน Warm Disc 5อันนะครับ Berry Poop นะครับ120อันเหรียญโปริง500อันบัตรเปิดคลัง30อันได้เฟืองทั้งหมด24นะครับสัตว์เลี้ยงมากุโระ1อันนะครับ hot dish 30อันบัตร teleport 30อันนะครับแล้วก็แต้มกิลนะครับ 3,000 บัตรหมวกไทลินซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ2อันนะครับบัตรหมวก Warm Winter นะครับ1อันปีก Melody Winter นะครับส่วนปีกนะครับใส่ส่วนปีกเป็นที่ไขลาน1อันหาง Ancient Dragon 1 อันนะครับ บัตร Holy Spirit Weapon นะครับ เอาไปแลกอาวุธแฟชั่นได้ 1 อันนะครับ แล้วก็บัตร VIP Adventure นะครับ 1 อัน และที่สำคัญเลยก็คือชุด costume มูนซากุระ 1 อันนะครับ ก็นี่คือหลักๆนะครับ ถ้าเราออนไลน์ครบ 30 วันเนี่ย อันนี้คือของทั้งหมดที่เราจะได้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณกิล Final X คุณ XC V O อีกครั้งนะครับ ที่ได้ทำตารางนี้มาเป็นสรุปไว้ให้ โอเคนะครับงั้นคลิปนี้นะครับก็ออกมาบอกข่าวสารสั้นๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ต้องฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปและสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย